ำหรับเจ้า E2 ตัวนี้นะครับ ถ้าจะเล่นโหมดกักแต้มเจาะดอกให้กดปุ่มสีแดง 1 ครั้งนะครับ ถ้าเครื่องสั่นสั้น 1 ครั้งให้เล่นเกี่ยวกับ 1 นะครับ สั่นสั้น 2 ครั้งให้เล่นเกี่ยวกับ 2 สั่นสั้น 3 ครั้งให้เล่นเกี่ยวกับ 3 สั่นสั้น 4 ครั้งให้เล่นเกี่ยวกับ 4 สั่นสั้น 5 ครั้งให้เล่นเกี่ยวกับ 5 และถ้าสั่นยาว 1 ครั้งนะครับ ให้เล่นเกี่ยวกับ 6 นะครับ ลองดูเลยครับ เล่นได้ไกลนะครับ ลูกใครจานใครฝาใครก็ได้ครับ สั่นสั้น 4 ครั้งให้เล่นเกี่ยวกับ 4 นะครับ 6 4 4 ครับ โอ้โหครับ ถือว่าใช้ได้ครับ คู่ 4 มาครับ สั่นสั้น 2 ครั้งนะครับ ให้เล่นเกี่ยวกับ 2 นะครับ เปิดดูครับ 2 มาก่อนแล้วครับ 5 3 2 ครับ โอ้โห ลองดูฝาแบบนี้เลยครับ ไม่มีการจัดฉากแน่นอนครับ อะไรก็ไปได้ครับ สั่นสั้น 1 ครั้งครับ ให้เล่นเกี่ยวกับเอี่ยวนะครับ นี่ฮะ อยู่นี่ครับ 1 2 3 ครับ โอ้โหครับ ลองดูหน้าลายดูบ้างนะครับ หน้าลายสีส่งเล่นได้หมดครับ สั่นยาวนะครับ ให้เล่นเกี่ยวกับ 6 ครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ โอ้โห ลองดูอีกสักทีครับ ถือว่าแม่นใช้ได้ครับ สั่นสั้น 5 ครั้งนะครับ ให้เล่นเกี่ยวกับ 5 ครับ โอ้โห ตัวนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับ อีกสักทีนึงนะครับลองดูครับ ถูกใจค่อยซื้อครับ สั่นยาวนะครับ ให้เล่นเกี่ยวกับ 6 นะครับ โอ้โหครับ เป็นไงครับกับ E2 ตัวนี้ครับ เรามีหน้าร้านนะครับ มาทดลองดูได้เลยครับ ถูกใจค่อยซื้อครับ โทรมาได้เลยครับ เบอร์ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ